อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถะเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกลณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเทเสธิ กินจิเทโว เยสักโกปัจชังทัสมิงกิเนวาปัตทัตตาปิยังกันตังสลิปุตโตภวันตุ เมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสเพทุกขาวูปสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริลาหูปะสมนังธรรมะเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปะสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอันหุเนยยังปาหุเนยยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพโลคาวูปะสเมนตุเต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกาสาติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสถุโนทีปังกะโลกาเรเทโวสุโปเทเสธิกินจิเทโว เยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวะ ทัตตาปิยัง กันตังสลิปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภัง ชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสักกตวาภูตรัตนังโอสทังอุตรัง อุตตะมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตชินะโสทินานัสตุปัทวาสเพทุกขาวุปสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสทังอุตตะมังวรัง ปริลาหูปะสมนังธัมมะเตเชนะโสทินานัสตุปัทวาสัพเพพยาวูปะสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสทังอุตมังวรังอาหุเนย ยังปาหุเนยยังสังคเตเชนะโสทินานัสตุปัทวาสัพเพโลคาวูปะสะเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทาคิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยสังทาสังโกนะอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุ โนทีปังกาเลเทโวสุโปเส ทิกินจิเทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสลิปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานาเยมณีจินดาปิยังจะทะนางสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสักกตวาพุทธรัตนังโอสทังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสนตุปัตตวาสัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสทังอุตมังวรังปริลาหูปะสมนังธรรมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปะสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสทังอุตมังวรังอาหุเนยังปะหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปะสเมนตุเต